ดีไซน์ใหม่สุดฮอตใน All New Mitsubishi X-Force HEV เรียบหรู ล้ำสมัย อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้ลองสัมผัสด้วยตัวเอง สะดวกสบายสุดๆเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทาง เอนนอนสบายมาก ฟินเวอร์ หลับเลยแล้วกัน <laughs> ภายในห้องโดยสารก็กว้าง เบาะหลังสังเคราะห์มีตัวช่วยสะท้อนความร้อนด้วยนะจ๊ะ นี่นี่นี่แล้วมาดูนะ ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า สะดวกมากๆด้วย ถือของมาก็ไม่ต้องวาง แล้วนั่นนั่นนั่นดูสิ จุของก็ได้เยอะ ถูกใจแน่นอน ดูหน้าก็รู้ว่าถูกใจหรือเปล่า แล้วเบาะหลังนะ ก็พับได้อิสระ ปรับพื้นที่ได้ตามต้องการเลย ดูดูเอาแล้วเอาแล้ว จะนั่งจะนอนหรือจะกลิ้งไปกลิ้งมา ก็ไม่ใช่ปัญหาเลย กลิ้งได้สบายมากเลยแหละ พื้นที่เหลือเฟือ ลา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  มาดูกันเรื่องออปชันกันบ้าง ออปชันต่างๆ ก็จัดเต็มไม่มีกัก มาให้แบบเต็มระบบจัดเต็มมากๆ หน้าจอระบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว นี่กว้างไหมล่ะ พร้อมกับเกียร์ electric shift หุ้มหนัง อ่ะดูล้อเนี่ยล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว และที่สำคัญจุดเด่นของระบบไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลย สนใจรีบมาทดลองขับที่มิตซูมุ้ยฮวดกันนะคะ บาย